อุ้ย สบายดี เป็นจังได มื้อนี้คือนั่งตบยุงอยู่ <laughs> คนบ่มี เบิ่งในตลาดแม่ค้าหลายกว่าลูกค้าบัดนี้ กินข้าวกับหยังเช้านี่ น้องปิ่นมี FC แล้วเด้ เออน้องปิ่นอยู่พี่ น้องปิ่น น้องปิ่นมี FC แล้ว น้องพิงกี้ก็มีหลายล่ะ พิงกี้น้องปิ่นนะครับ มี FC หลาย มีคนมาเลาะยอหลายคนอยู่แม่นบ่นี่ <laughs> น้องปิ่นนะครับ สาวสวยแห่งช่องตาอูนะครับ น้องพิงกี้ จำหลายรอบแล้วก็ พี่นะครับน้องปิ่นผมทองทองนะครับนี่ ผมทองทอง น้องพิงกี้ มื้อนี้แม่ไปไสล่ะบ่มาบ่ ทางพุ่น ขายของป่าขายดีเนาะช่วงนี้เนาะ